ไลฟ์แทนพี่นายนะครับวันนี้พี่นายเสียงหาย ก็พอดีเมื่อวานนะครับ ผมได้ไปซื้อรถมาคันหนึ่งนะครับ เป็น Honda Civic FD นะครับ ปี สองพันเจ็ด ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับว่ารถที่ซื้อมาเมื่อวานสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นคันนี้นะครับเป็นเป็นรถบ้านแท้ทุกคันครับเราซื้อมาจากลูกค้าโดยตรงนะครับคันนี้ ก็เมื่อวานราคากว่าจะจบกับลูกค้ามาได้ซื้อมาแรงมากครับคันนี้ แต่เราขายให้ในราคาถูกๆ ส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิป จะมีให้สามราคานะครับ ราคาตัดพ่อค้า ราคาสดลูกค้า แล้วก็ราคาเงินจัดไฟแนนซ์ลูกค้านะครับ ก็ราคาตัดก็คือผมจะขายตามสภาพตามที่ผมซื้อมานะครับ ให้พ่อค้าไปทำกำไรต่อ ส่วนราคาเงินสดลูกค้านะครับ ก็จะได้ถูกกว่าราคาเงินที่จัดไฟแนนซ์แต่ว่าผมจะเก็บรายละเอียดให้ทั้งหมด ส่วนราคาจัดไฟแนนซ์ก็ลูกค้าที่อยากผ่อนหรืออะไรไม่มีเงินสดนะครับ เรามีราคาจัดไฟแนนซ์ให้อีกหนึ่งราคานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรถกันว่ารถสภาพเป็นยังไงบ้าง ไปกันครับ อ่า นี่นะครับรถที่เราพูดถึงกันนะครับ เป็น Honda Civic FD นะครับ หนึ่งจุดแปด เอส นะครับ ตัวนี้เป็นปี สองพันเจ็ด นะครับ ก็คันนี้ก็จะมีชุดแต่งนะครับ มีลิ้นข้างมาให้นะครับคันนี้ อ่า แล้วก็คันนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ คันนี้เจ้าของเก่านะครับเขาได้ใส่อะไรอุปกรณ์นะครับ เทียบกับตัวท็อปของตัวไมเนอร์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างว่าออปชันที่เขาเสริมมามีอะไรกันบ้าง ก็เดี๋ยวเราไปดูรอบๆก่อนนะครับ ว่าเรามีของแต่งมีอะไรบ้างนะครับ ก็คันนี้นะครับเรา อ่า เราจัดทรงด้วยนะด้วยล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นล้อตัวงานเลเซอร์นะครับ เป็นตัวแพง อ่า เป็นงานเซีย แล้วก็มีการโหลดจัดทรงมาให้นะครับ อ่า ทรงสวยๆเลยครับ ข้างๆก็จะมีมีบันไดข้างมาให้นะครับ คันนี้ แล้วก็เป็นกันสาดมูเก้นนะครับ คันนี้ใส่กันสาดมูเก้นมาให้ อ่ะ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายตัวนี้เรามีสปอยเลอร์มูเก้นมาให้นะครับ เป็นชุดแต่งมารอบคันเลยนะครับคันนี้ อ่า ส่วนข้างหลังนะครับ เรา นี่ทางลูกค้าก็ได้ติดตั้งเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้นะครับ แล้วก็วันนี้ผมเพิ่งใส่มาเสร็จเลยนะครับ เพิ่งไปใส่ท่อซิ่งมาให้นะครับหนึ่งใบ อ่า จะได้ของครบๆกันเลยไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่หาซื้อหรือพ่อค้าตัดไปก็สามารถตั้งขายได้เลยนะครับคันนี้
รถมาเมื่อวานใช่ไหมครับ
ใช่รถเพิ่งมาเมื่อวานเลยนะครับ นี่คือสภาพยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างด้วย
ไม่ได้ล้างด้วยนะ
ใช่ มีแค่ไปใส่ท่อมาให้ดูซิ่งซิ่งเพิ่มหนึ่งใบที่เหลือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับคันนี้
ทะเบียนสวยแบบนี้ให้ด้วยนะครับ
อ๋อทะเบียนให้ไปด้วยนะครับเนี่ยได้เป็นหมวดเบิ้ลด้วยชอช้างชอช้างห้าเก้าหกเก้าอ่า สวยอยู่นะครับคันนี้ให้หมดเลยครับ ไม่มีถอดของแน่นอน อ่า
อยากเห็นภายในจังเลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมพาไปดูภายในกัน ก็นี่คันนี้อ่ากุญแจนะครับเขาทำเป็นกุญแจแบบพับมาให้แล้ว
ไหนๆขอดูหน่อยอ่า
อ่าแบบรถเนี่ยแบบรถใหม่เลยอ่านี่
โอเค
อ่านะครับอันนี้อ่ะ แล้วก็มาเริ่มนี่ครับแผงข้างนะครับ อ่าสวยๆเลยนะครับ
อธิบายหน่อย
อ่าอันนี้ก็ตัวนี้ครับกระจกไฟฟ้านะครับมี central lock กระจกปรับพับไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็น option ครบมากอ่าเราไปดูที่พวงมาลัยนะครับ ของเดิมถ้าเป็นตัว low ของมันจริงๆนะครับจะไม่มี multifunction และ cruise control คราวนี้ทำระบบมาให้ครบเลยครับ multifunction ใช้ได้ cruise control ก็ใช้ได้ผม test ระบบให้หมดแล้ว
โอ้
ใช้ได้ครบแบบตัวท็อปเลย
โหเฟี้ยวเลย
อ่า
เดี๋ยวดูภายในก่อนบอก
อ่าดูเบาะเป็นเบาะหนังเบาะหนังดำนะครับสวยๆเลยนะครับไม่ขาดเลยนะครับ
เบาะหนังดำด้วยนะ
นี่สวยเลยไม่มีขาดเลยนะครับ
นี่คือด้านหน้านะ
ใช่ครับนี่
ดูด้านหลังนิดนึง
ครบๆเลยไม่ขาดสภาพดีมากคันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานเลยนะ
สภาพเมื่อวานเพิ่งซื้อมา
ใช่ครับไม่ได้ล้างยังไม่ทำอะไรเลยด้วย
ไม่ทำอะไรเลย อันนี้ฮอตไหมครับ
โอ้คันนี้คนโทรมาเยอะมากเพิ่งลงไปเมื่อวาน
เยอะจัด
สิบสิบกว่าคนได้แล้วทักทักมา
อยู่ที่ใครเร็วใครได้นะ
ใช่ครับเพราะว่าราคาเราถูกจริงๆแต่เดี๋ยวเราจะแจ้งราคากันท้ายคลิป
อยากเห็นห้องเครื่องด้วยอ่ะ
อ่าได้ครับผมพาไปดูห้องเครื่อง
วันนี้เราเปลี่ยนที่ไลฟ์นะครับมาไลฟ์ตรงบริเวณนี้นะครับรถจะ ค่อนข้างน้อยนะ
ใช่ ได้
ฟังเสียงชัดใช่ไหม
ใช่ครับได้พื้นที่โล่งๆเรามาไลฟ์อีกอีกล็อกหนึ่งนะครับ
เริ่มจากไหนครับ
อ่านี่อ่าได้ห้องเครื่องนะครับนี่ครับฝากระโปรงเดิมเลยนะครับ นี่ติ๊กเกอร์เพจมอกติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ อ่าซีลเดิมเลยเนี่ยครับ
ขอดูซีหน่อย
นี่ครับนิ่มๆเลยครับเนี่ยครับ พอพอขารู้กันอยู่แล้วเวลากดไปก็จะมีรอยอย่างเงี้ยครับซีลเดิมแน่นอน นี่ครับห้องเครื่องนะครับนี่ยังไม่ทำความสะอาดเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรครับ
เครื่องเดิมๆเครื่องเดิม
เดิม เดิมๆเลยครับ พร้อมพร้อมใช้งานเลยใช่
เช็คแล้วนะ เครื่องเดิมโอเค
เดิมๆหมดเลยครับอันนี้
ครับ
อ่า
ซื้อผ่อนใช้เงินดาวน์ไหมครับ
คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ
โอ้
ผ่อนห้าพันกว่าบาท
ห้าพันกว่าบาท
ผ่อนแค่ห้าพันกว่าบาทครับฟรีดาวน์ผ่อนถูกมากผ่อนแพงกว่ามอไซค์ ทุกวันนี้แค่พันหนึ่ง
อันเดียว
ใช่แต่ได้รถเก๋งขับ
โอ้ไม่ต้องกลัวฝนไม่ต้องกลัวแดด
อ่า ใช่ครับแล้วได้ได้เป็น Civic รุ่นยอดนิยมด้วยได้เครื่องพันแปดรถ class segment กลางด้วยครับ อ่า
ถ้าสมมติซื้อผ่อนเก็บอะไรให้บ้างครับ
ก็ซื้อผ่อนจะทำให้ทุกอย่างเลย car care ทำสีทุกอย่างสปาให้ทุกอย่างออกมาเลี่ยมเลยเหมือนรถป้ายแดงเลยครับ
ของเหลวถ่ายให้ใหม่หมด
ใช่น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องผมถ่ายทำให้ทุกอย่างหมดเลยครับไม่ต้อง service อะไรเลยออกไปลูกค้าขับได้เลย
ใช้เงินเอาใช้เงินออกรถเยอะไหมครับถ้าซื้อผ่อน
เติมน้ำมันอย่างเดียว ถ้าซื้อผ่อนฟรีดาวน์เลยครับ
ฟรีดาว
อ่าฟรีดาวน์ไปเลยครับ
แล้ว อยากรู้ราคาแล้วว่าราคาตัดอ่ะเดี๋ยวปิดฝาโปรงก่อนดีกว่าโชว์รถ
อ่า อ่านะครับอ่า
อยากรู้ราคาตัดแล้ว
อ่า
อธิบายราคาตัดอีกรอบหนึ่งครับ
ก็ราคาตัดนะครับก็คือราคาตัดพ่อค้าคือจะไปสภาพนี้เลยนะครับ ไม่ไม่ได้เก็บอะไรให้ก็คือจะมามาสภาพที่จากลูกค้าอย่างนี้ก็ไปแบบนี้เลย แต่ราคาถูกใจแน่นอน
สามารถเอาไปขายต่อได้นะครับพ่อค้าใช่ไหม
ใช่ ซื้อไปเอาไปเอาซื้อไปเอาไปขายต่อได้แน่นอน
ย้ำหน่อยย้ำ
เพราะว่าเรามีช่องให้ทางพ่อค้าแล้ว แล้วยอดจัดก็เกินราคาที่เราขายตัดให้พ่อค้าแน่นอน
งั้นขอฟังยอดจัดก่อน
อ่า คันนี้จัดได้ถึงสองแสนสามหมื่นบาทนะครับ
โอ้
อ่ายอดจัดนะครับสองแสนสามหมื่นบาท
ผ่อนประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่า ผ่อนห้าพันกว่าบาทครับ
กี่ปีครับ
ห้าปีครับ
ห้าปีเท่านั้น
อ่าห้าปีเท่านั้น
เอามาฟังราคาตัดก่อนครับ
อ่าราคาแรกนะครับ คือราคาตัดพ่อค้าขายตามสภาพนะครับ ผมเปิดราคาที่หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันบาทเท่านั้นนะครับ
โอ้โหถูกจัง
ใช่ ราคานี้ไม่ต้องไปเก็บเนี่ยทรงอะไรไม่ต้องจัดแล้วของแต่งมีให้ครบหมดแล้ว
เป็นรถประมูลหรือเปล่าครับ
ไม่ครับอันนี้เป็นรถบ้านแท้ครับ ซื้อจากเจ้าของโดยตรง
โอ้เล่มสวย
อ่า เล่มสวยเลยครับ
ไม่เคยแคท
ไม่เคยแก๊สครับ เพราะผมจะซื้อรถจากลูกค้าโดยตรงเท่านั้น ไม่ซื้อรถประมูล
อ่า
อ่า
แล้วราคาเงินสดอะครับ
ราคาเงินสดนะครับ ผมเปิด
ก็คือเก็บอะไรให้บ้างไหม
ก็คือแกะเก็บสีคาแคร์ทำให้หมดเลยครับสวยๆเลยราคาเงินสด ผมเปิดให้ สองแสนห้าพันบาทครับ
โอเค
ราคาเงินสดลูกค้านะครับสองแสนห้าพันบาทเก็บงานให้หมดนะครับ
เก็บสีให้รอบคัน
เก็บสีคาแคร์ใช่ครับ
เครื่องทำให้หมด
ทำให้หมดเลยครับ
สองแสนห้าพันบาท
อ่าสองแสนห้าพันบาท ราคาเงินสดลูกค้านะครับ
โอ้ถูกจัง
อ่า
แล้วถ้าเกิดราคาเงินผ่อน
อ่า ถ้าราคาเงินผ่อนผมเปิดราคาอยู่ที่สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ อ่า เท่ากับว่ายอดจ่ายจะได้ทั้งหมดสองแสนสามนะครับ
เกินมา
เกินมาอีกหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
เกินมา
อ่า สามารถจัดเกินได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทเลยนะครับ อ่า ส่วนยอดผ่อนก็อยู่แค่ห้าพันกว่าบาทเท่านั้น
ร้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อ่า ร้านผมอยู่นะครับ ถนนบรมราชชนนีซอย เก้าสิบเก้า นะครับ แถวขนส่งสายใต้ใหม่ อ่า ชื่อเต็นท์ Manta Auto Car นะครับ
เบอร์เบอร์โทรเราเบอร์อะไร
เบอร์โทรผมครับ ศูนย์ เก้า หก แปด สอง สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ผมชื่อวอนนะครับ อ่า